สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกรานิต้าส้มกัน กรานิต้าส้มนะคะ เป็นเหมือนน้ำแข็งใส อุปกรณ์ก็คือมีแค่ส้อมคันเดียวเราก็ทำได้ละค่ะ วิธีทำเป็นยังไงไปดูกันเลย นี่นะคะส้มนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเอาลูกที่มีขนาดแบบประมาณขนาดนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปคว้านกันค่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะ ส้มนะล้างผิวให้สะอาดนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งอย่างนี้เนาะ ผ่าครึ่งเอาไว้ เพราะว่าเราจะคั้นทั้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากคั้นเสร็จแล้วเราจะเก็บเปลือกเขาไว้นะคะ เอาไว้เสิร์ฟ อันนี้เป็นน้ำส้มเข้มข้นนะคะ แล้วก็ที่คั้นน้ำส้ม แล้วก็ถาดหรือว่าจะเป็นกล่องก็ได้ แต่ว่าจีเลือกใช้ ถาดเค้ก เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราแช่ช่องฟรีซมันจะเย็นเร็วนะคะ เพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ส้อมสำหรับขูดค่ะ แค่นี้อุปกรณ์มีง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเราคั้นส้มกันก่อนค่ะ คั้นส้มนะคะ เดี๋ยวจากที่เราคั้นน้ำส้มได้แล้วนะคะ ตัวเปลือกเขาเนี่ยก็จะมีเนื้อส้มที่ติดอยู่แบบนี้เนาะ เราก็ใช้ช้อนนะคะ ขูดออกให้หมดนะคะ ขูดออกนี้ แล้วเราก็เอาส่วนเปลือกเนี้ยค่ะ ไปเข้าตู้เย็นเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะไว้เวลานั้นก็ใช้เป็นภาชนะในการเสิร์ฟค่ะ ต่อมานะคะ เราได้น้ำส้มแบบนี้แล้วเนาะ เราก็จะผสมนะคะ นี่ก็คือน้ำส้มเข้มข้นนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ถ้าบางคนแบบชอบแบบรสธรรมชาติของส้มอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่นะคะ อาจจะแต่งเกลือหรือไม่แต่งก็ได้ แต่วันนี้จีไม่ใส่เกลือนะคะ ใส่อันนี้ลงไป แล้วก็คนเขาค่ะ คนให้เข้ากัน หรือถ้าหากใครชอบเป็นผลไม้ชนิดอื่น อย่างเช่นลิ้นจี่ หรือว่าผลไม้เปรี้ยวๆชนิดอื่นนะคะ ก็เอามาปั่นผสมกับน้ำ แล้วก็ทำวิธีเดียวกันค่ะ โอเค ได้แบบนี้แล้วเนาะ ละลายหมดแล้ว เราก็ใส่ในถาดไปเลยค่ะ ถ้าเราแบบแช่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงอ่ะ ไม่ต้องให้เขาสูงมากนะคะ เพื่อเขาจะได้เป็นเกล็ดน้ำแข็งที่เร็วขึ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราแรปแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาขูดกันค่ะ หลังจากผ่านไปนะคะ ประมาณ 4 ชั่วโมงนะ เราจะสังเกตเห็นว่าขอบๆเขานะคะ เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วใช่ไหม แต่ว่ามันยังไม่แข็งเลยนะคะ มันยังแบบ เป็นน้ำอย่างนี้อยู่เนาะ เราก็ใช้ส้อมนะคะ ตี ตีเหมือนไข่เจียวเลยค่ะ ตีให้แบบเกล็ดน้ำแข็งมันแบบ มันกระจายทั่วๆนะคะ แล้วก็เราก็แรปเอาไปใส่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิม แบบนี้วนไปประมาณ 2-3 ครั้งนะคะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มเซตขึ้น พอเขาเซตขึ้นเนี่ย เราก็แค่ใช้ส้อมขูด ขูดขวางๆค่ะ ขูดให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งขึ้นมาแค่นั้นเองค่ะ มานะคะ เขาก็จะแข็งแบบนี้นะ แล้วเราก็ขูด ขูดแบบนี้ค่ะ ขูด ขูดจนปุยจนหมดเลย แล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นอีกรอบหนึ่งนะคะ สังเกตในเกล็ดของเขานะคะ เกล็ดน้ำแข็งของเขาจะเป็นแบบเกล็ดหยาบๆ แล้วเราก็จะมาตักใส่ อันนี้กันนะคะ นี่ดูเกล็ดของเขาสิ ตกแต่งด้วยดอก เดซี่นิดหน่อยนะคะ เพิ่มความ น่ารักสด เป็นขนมที่ทำได้ง่ายและทานได้ทุกเพศทุกวัย แถมยังมีประโยชน์อีกด้วยลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้ สวัสดีค่ะ